ไทยกับกัมพูชาบรรลุข้อตกลงเรื่องของการ ปรับกำลังในพื้นที่ช่องบก ซึ่งได้มีการปะทะกันมาตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ความเรียกว่าถือว่าเป็น ข่าวดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับทั้งสองประเทศ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยความตึงเครียดในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังไม่มี ทีท่าว่าจะ ยุติลง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบ กองทัพของไทยแล้วก็กองทัพของกัมพูชาได้มีข้อตกลงเรื่องของการปรับกำลังในพื้นที่ โดยฝ่ายไทยเนี่ยคนที่ไปพูดคุยแล้วก็ไปเจรจาเนี่ยก็คือพลตรีสมภพภาละเวชเป็นผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี อีกคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญก็คือพลตรีณัฐศรีอินทร์เป็นรองแม่ทัพภาคที่2ถือเป็น2ขุนพลสำคัญในภาคอีสานของกองทัพบกไทย แล้วก็ไปคุยกับทางพลโทสไลดึก ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชา และก็เป็นผบ.กองพลสนับสนุนที่ 3 การหารือดังกล่าวนี้ได้ข้อยุติก็คือว่า ทั้งสองฝ่ายนี้ก็จะมีการปรับกำลังไปสู่ที่ตั้งเดิม ที่ได้มีการเรียกว่าก่อนที่จะมีข้อพิพาทก่อนที่จะมีปัญหากันในช่วงปี 2567 พูดง่ายๆจริงๆแล้วของไทยเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมแหละแต่ว่าของกัมพูชาที่มีการลุกเข้ามาประมาณ 150-200 เมตร มาอยู่ตรงที่แนว ต้นพญาสัตบรรณตามที่ทหารได้มีการอ้างอิงเนี่ยก็ได้มีการปรับกำลังไปกลับไปอยู่ในที่ตั้งเดิม ในที่ตั้งเดิมก็คือบริเวณศาลาตรีมุก ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งก่อนที่จะถูกเผาไป เรียกว่ากัมพูชาก็ถอยร่นลงไป แล้วก็มีการกบคูเลตหรือหลุมเพาะสนามเพาะที่ทางกัมพูชาเนี่ยได้มีการขุดขึ้นมา เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ต้องการที่จะเรียกว่าสร้างบรรยากาศ ที่ดีก่อนที่จะเรียกว่ามีการพูดคุย JBC คือคณะกรรมการ ชายแดนร่วมในวันที่ 14 มิถุนายน ก็เป็นนั้นว่าทั้งสองฝ่าย ได้เรียกว่ามีข้อตกลงร่วมกันในการปรับการวางกำลัง การปรับการวางกำลังดังกล่าวก็ถือว่าแหมเป็นเรื่องที่ ดี แต่ว่าก่อนจะมาถึงจุดนี้ก็ต้องบอกว่าไทยก็ได้เริ่มมาตรการในการกดดันกัมพูชาหลายแนวทางด้วยกัน เบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นผลสำเร็จของฝ่ายไทยนี่แหละ ที่เราออกมาตรการจากเบาไปหาหนัก ไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่อยู่ในพื้นที่ของทหาร ซึ่งกองกำลังสุรนารีเนี่ยก็รับผิดชอบในการดำเนินการอยู่แล้ว รวมถึงมาตรการอื่นๆ ที่เรียกว่าเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่หลังจากวันศุกร์ที่นายกประชุมสมช.และก็ไฟเขียวให้ทหารสามารถดำเนินการได้ หลังจากนั้นกองทัพบกก็มีการออกมาตรการ เรียกว่าหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการเขาเรียกว่าควบคุมการเข้าออกจุดบริเวณด่านชายแดนต่างๆแล้วก็เริ่มทำมาตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์อันนี้แหละเรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยท่านผู้ชมที่ทำให้ฝ่ายไทยเนี่ยสามารถที่จะไปกดดันกัมพูชาได้จนกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าต้องไปหารือแล้วก็ไปคุยกันใหม่เพราะว่าเรื่องของการปรับระยะเวลาในการเปิดจุดผ่านแดนทั้งถาวรทั้งจุดผ่านแดนชั่วคราวทำให้ทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีปัญหามาก รวมถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าเราเนี่ยเตรียมที่จะเพิ่มมาตรการแล้วก็เพิ่มน้ำหนักในการกดดันกัมพูชาอีกนอกเหนือจากการ เรียกว่าปรับลด จุดผ่านแดนทั้งถาวรแล้วก็ชั่วคราวก็มีข่าวว่าเราเนี่ยอาจจะมีการเรียกว่ากดดันถึงขั้นตัดเรื่องของการส่งไฟตัดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆตรงนี้ก็เลยทำให้กัมพูชาเนี่ยมีปัญหาอย่างหนักแล้วก็ที่สุดก็นำมาสู่ การไฟเขียวให้เรียกว่าหน้างานก็คือทางผบ.กองกำลังสุรนารีรองแม่ทัพภาคที่2ไปคุยกับทางพลโทสไลดึกก็ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จ อีกขั้นหนึ่งแต่ว่าก็ยังวางใจไม่ได้เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยก็ยังวางกำลังแล้วก็ไม่ได้ถอนทหารออกไป ขณะที่ตัวสมเด็จฮุนเซนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งแต่ 28 พฤษภาคมนี้ก็ Facebook แล้วก็โจมตีให้ร้ายประเทศไทยมาโดยตลอดก็ Facebook ล่าสุดเนี่ยก็แค่บอกว่าตัวสมเด็จฮุนเซนเนี่ยบอกว่ากัมพูชานี่ไม่ได้ถอนทหารนะ แกใช้อุปมาอุปไมยบอกว่าเหมือนลักษณะว่าคนนอนหลับแค่ขยับท่านอนแต่ไม่ได้ลุกออกจากเตียงนี่ก็เรียกว่ายังมีความเข้มข้นยังมีเรื่องของ การวางแนวการวางกำลัง ทหารจำนวนมากอยู่ตามแนวชายแดนไทยขณะที่ของฝ่ายไทยเนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่าวิตก เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดเพราะว่าทหารโดยเฉพาะ ของกองกำลังบูรพาที่รับผิดชอบของโดยแม่ทัพภาคที่1กองกำลังสุนารีของกองทัพภาคที่2และรวมถึงกองกำลังจันทบุรีตราดของทหารเรือเนี่ยก็เรียกว่าเฝ้าระวังในพื้นที่ ทุกอย่างดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องดูเมื่อในพื้นที่ตอนนี้ทหารเริ่มคุยกันได้แล้วก็ต้องจับตาไปที่วันที่ 14 มิถุนายนที่จะมีการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC เนี่ยว่าถึงที่สุดเนี่ยการประชุมการ ในวันที่ 14 เนี่ยผลจะออกมาเป็นอย่างไรฝ่ายไทยเนี่ยยืนยันแล้วคุณภูมิธรรมก็บอกว่าจะคุยแค่เรื่องจุดเดียวก็คือจุดของช่องบกที่มีปัญหาแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ต้องติดตามว่ากัมพูชาเนี่ยจะหยิบยก4จุดที่เป็นปัญหามาคุยเรื่องนี้หรือไม่เพราะเขายืนยันอยู่แล้วว่าล่าสุดเนี่ยยังไงก็ตามแม้ในพื้นที่จะคุยกันดีแต่ว่ากัมพูชาจะเดินหน้าเรื่องการเสนอ4จุดให้ศาลโลกเนี่ยมาพิจารณาเรื่องนี้ก็คือ1ช่องบก2ก็คือปราสาท ตาเหมือนทม แล้วก็ตาเหมือนโต๊ดอีกจุดนึงก็คือตาควายนี่คือ4จุดที่ทางกัมพูชายืนยันว่าจะเสนอไปให้ศาลโลกพิจารณาให้ได้ส่วนไทยก็ต้องดูท่าทีวันที่14ที่ประชุมกันแล้วว่าผลของการหารือคราวนี้เนี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนและเราจะสามารถแก้เกมแก้เกี้ยวเล่ห์เหลี่ยมของทางกัมพูชาได้มากน้อยขนาดไหน